สวัสดีค่ะบริษัทแชนคอนจำกัดและบริษัทเกรตติ้งไทยจำกัดตะแกรงระบายน้ำสำเร็จรูปที่สุดของคุณภาพระดับโลกเราเริ่มต้นจากคำถามที่ว่าคุณภาพของตะแกรงระบายน้ำคืออะไรและจะทำอย่างไรให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่แตกต่างกันได้ผลลัพธ์คือแชนคอนได้ปฏิวัติตั้งแต่การออกแบบตะแกรงให้กลายเป็นงานศิลปะที่สวยงาม การเลือกใช้5วัสดุที่เป็นนวัตกรรมใหม่มีน้ำหนักที่เบาและมีคุณสมบัติที่เหมาะสมแต่ละสภาพพื้นที่จนกระทัง่งเปลี่ยนวิธีการติดตั้งและบำรุงรักษาในงบป,ประมาณที่ลูกค้ากำหนดได้ทันทีหากลูกค้าสนใจสินค้าและต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมกรุณาติดต่อสอบถามที่เบอร์024510780หรือทาง email address m k t a s s i a n c o n c o t h ค่ะและเข้าไปเยี่ยมชมผลงานของเราได้ที่ w w w c h a n p c o n c o t h w w w g r a d i n g t h i c o m ขอบคุณค่ะ